โอเคนะครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมนะครับ แล้วได้รับเงินเข้า True Money Wallet นี่นะครับเป็นการเลื่อนซ้ายขวาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใครที่อยากจะได้เงินฟรีนะครับเข้า True Money Wallet แอปนี้ผมก็แนะนำเลยนะ ซึ่งในวันนี้นะเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูแล้วกันนะครับก็คือยอด สามร้อย กว่าบาทเลยนะ นี่นะครับก็คือถอนได้จริงๆแน่นอนนะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะตัวนี้เขาแจกเงินฟรีด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้เงินฟรีเข้า True Money Wallet ตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ
ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิ้งดาวน์โหลดเนาะกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับหลังจากคลิกเข้ามาที่ลิงก์นะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เนาะเรากดติดตั้งในขณะนี้ได้เลยนะครับ หลังจากกดติดตั้งไปนะมันก็จะพาเพื่อนๆดับเด้งเข้าไปหน้าต่างเมนูการติดตั้งในส่วนตัวแอปเนาะเราก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้ามานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทำการลงทะเบียนนะครับก็เลือกลงทะเบียนให้เรียบร้อยเนาะ ด้วย Facebook อะไรให้เรียบร้อยนะครับลงทะเบียนเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เนาะ หลังจากที่ขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับใครที่มี มุมบนขวาตัวนี้เนาะตรงรูปคนนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่รหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับกดส่งไปเนาะเราก็จะได้รับเงินฟรีสามสิบบาทนะครับซึ่งเงินตัวนี้สามารถไปถอนได้นะครับก็คือจะมีขึ้นมาตัวนี้สามสิบบาทเนาะเราก็สามารถมาเล่นเกมได้เลยนะครับซึ่งการเล่นเกมก็จะเป็นการที่เราแตะหน้าจอนะครับเลื่อนซ้ายขวาประมาณนี้เลยเนาะก็คือการเล่นการทำงานประมาณนี้เลยนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเพลินๆได้นะครับในส่วนตัวนี้ผมออยู่ที่เลเวลสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับก็สามารถเล่นได้เพลินๆเลยเนาะในส่วนของเกมนี้นะครับสามารถถอนได้จริงนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับแต่ว่ายังไม่ทำการดาวน์โหลดก็แนะนำให้รีบเข้ามาเล่นเข้ามาดาวน์โหลดเลยนะเพราะว่าแอปนี้นะเป็นแอปที่เรียกได้ว่ามาแรงที่สุดแล้วนะในส่วนของการหาเงินการทำเงินเข้า True Money Wallet เนาะ นี่เราก็เล่นไปอย่างนี้นะครับนี่น่าจะผ่านแล้วนะในส่วนตัวนี้นะ นี่หากผ่านนะก็จะมีวิดีโอขึ้นมาให้เราทำการรับชมหากเราดูตรงคูณห้าเนี่ยจะได้ประมาณ สามพัน กว่าเหรียญเลยนะครับแล้วก็เงินอีกสามบาทนะครับจะได้ทุกตาเลยนะย้ำว่าเงินตัวนี้จะได้ทุกตาเลยนะครับที่เราเล่นเนาะเพราะงั้นเนี่ยเล่นให้ไประดับสูงๆนะครับจะได้รับเงินเยอะนั่นเองนะครับ ตัวนี้มากดเปิดของขวัญได้นะครับก็จะมีเงินแล้วก็มีเหรียญด้วยนะครับนี่ผมได้เก้าร้อยเจ็ดสิบแล้วนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ก็จะได้รัวๆประมาณนี้เลยนะครับก็คือเล่นตาหนึ่งเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ได้รับเงินนะก็จะประมาณนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็น เอ ที เอ็ม เนาะก็จะเป็นเงินที่เราได้สะสมจากการเล่นเกมนะเราตัวนี้มาสามารถถอดรหัสได้นะตัวนี้เราสามารถเลือกได้หนึ่งตัวหากมันถูกเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะอ่ะผมจะเลือกเป็นเลขสองแล้วกันครับ อ่าผิดนะนี่ถ้าเกิดผิดแล้วก็รอใหม่นะครับหากอ่า เราทายถูกครบนะเราก็กดการถอนเงินได้เลยนะก็จะถอนเงินทั้งหมดในส่วนของตัวนี้ของเราเลยนะก็จะมารวมตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับนี่ยอดที่ผมถอนไปเนาะก็ยังไม่ได้รับนะแต่ว่าก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับก็จะประมาณนี้เนาะในส่วนของแอปนี้ประมาณนี้เลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ยังไม่ทำการเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมาร่วมเล่นกันได้แนะนำให้ตรงภารกิจรายวันเนี่ยทำให้ครบเลยนะไม่ว่าจะการเวลาออนไลน์สามสิบแล้วก็ผ่านระดับสิบนะครับดูวิดีโอสะสมดูโฆษณานะประมาณห้าครั้งนะแล้วก็ดูสะสมครบสิบครั้งนะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นงานนะ วิธีการทำตัวนี้ให้ผ่านนะครับเราไม่ต้องไปกดอะไรเนาะเราแค่รอเวลานะครับหากเวลามันหมดเนี่ยหรือว่าเรารอประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะอย่างนี้ก็กดออกกากบาทแล้วได้เลยนะครับหากเราไปกดหมุนเนี่ยมันก็จะพาเพื่อนๆไปหมุนก็จริงนะแต่ว่ามันอาจจะพาไปเด้งไปที่อื่นนะตัวนี้ไม่ต้องไปกดนะก็คือเรารออย่างเดียวนะครับมันก็จะมีเราก็กำหนดเวลาเองเนาะไม่เกินหนึ่งนาทีครึ่งนะเดี๋ยวผมก็จะลองกดให้ดูแล้วกันนะครับถ้ามันได้เวลาเนาะส่วนใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยในส่วนแอปนี้ก็เป็นแอปที่ถอนจริงแน่นอนเพราะว่าทางแอปของ Speedman เนาะหรือว่าเจ้าของแอป ครั้งก่อนเนาะก็คือเขาออกมายืนยันเองนะครับว่าเป็นแอปใหม่จากค่ายเดิมเนาะก็คือถอนได้จริงแน่นอนนะครับในส่วนแอปพลิเคชันนี้แล้วก็ยืนยันอีกเสียงนะครับแล้วก็ทำเงินได้จริงๆในส่วนของแอปนี้เนาะโอเคน่าจะได้เวลาแล้วแหละเดี๋ยวเราลองกดกากบาทออกดูนะครับ อ่าเรียบร้อยนะนี่ผ่านแล้วนะครับนี่การทำประมาณนี้เราก็ทำอย่างนี้ห้าครั้งนะแล้วก็ ตรงดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปตัวนี้ก็เหมือนกันนะไม่ต้องไปโหลดเกมมันไม่มีเกมให้ดาวน์โหลดนะมีแค่ดูโฆษณาเฉยเนาะแล้วก็ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้นะให้ผ่านงานประจำวันแล้วก็ จะได้รับเงินในส่วนตัวนี้เนาะหากเราทำภารกิจผ่านนะครับก็จะประมาณนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะเนี่ยก็ประมาณนี้ก็จะประมาณนี้จริงๆนะครับในส่วนของการทำงานหลักๆเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจจะเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมาร่วมเล่นกันได้ในส่วนของอัปเดตอีกทีนะครับก็คือธนบัตรสีแดงนะครับสามารถถอนได้นะครับแล้วก็ธนบัตรสีฟ้าสามารถถอนได้นะแล้วก็ในส่วนของเหรียญนะครับสามารถถอนได้เช่นกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอัปเดตอีกนิดนึงนะครับก็คือธนบัตรสีแดงเนี่ยต้องทำภารกิจเพิ่มนะโดยการที่เราอาจจะชวนเพื่อนหรือว่าการเล่นในส่วนของงานประจำวันทั้งหมดนะครับทุกวันเป็นเวลาสิบห้าครั้งเนาะหากเราทำครบนะครับก็จะถอนได้นะครับก็คือยอดเก้าร้อยหกสิบบาทเนาะตัวนี้มันจะคูณสองให้เรานะครับหรือว่าใครจะถอนแค่เงินต้นก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ